จากลงทุนเลยนะ
อ่ะเริ่ม
เอาดูนี่ มาเริ่มเลยนี่เลย
เริ่มแล้ว
โอ้
ยิงแบบบอยเมื่อคืนเลย
หลง นึกว่าประตูอยู่นู้น ยืนไปเฝ้าอยู่
ที่สองที่สองเอา
ที่สองที่สองลุยเราลุย
เอาไปที่หมีตรงกันใช่ไหม
ใช้แผนแผนเดิม
ที่หมีตรงกันไง
เอาเป็นหัวตารางเลยเรา เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไอ้
ต่อบอลในห้องวงก่อน
ฟอเรสไปที่หมีตรงกันไหม
ต่อบอลในห้องวงก่อน
โอ้ยยกจุกเลย โอ้ยยายพี่
มา
เร็ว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 
โอ้ย
ใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยกลับกันสวย
เข้าไป
โอ้โหไปดู
ดี หนาว่างหนาว่าง
ไปเลยไปเลย
เอาไปเจมให้ถึงให้ถึง
ไอ้โอ้
โอ้กลับมาเห็นน้องโอ้
ย
จะปล่อยเลย
ยิงคมจริงเลยลูกนี้
พี่นี่แล้วดีใจแบบมุ่งประตูเนี่ย
5-2 5-2 เอาไป
ออกวันนี้อย่าเล่นเฝ้าประตู
เออเรียกเขาเรียกอะไร
มันไม่มันบอลแค่นี้
เย้
เปิด
เฮ้ย
ตามตามตามไอ้โอ้
คือมันยิงไอ้
คมจริงๆเลย6-2
ที่ประตูไหนเออ
6-2ป่ะ
นี่ผมไม่ได้อยู่ในแนวหัวกะโหลกเลย
6-2 ครับ เออดีดี
ไม่เอาไหม ไม่ฟองบอลก่อนบอลอยู่กับเท้าเรา
เฮ้ยขยับประตูอีกคนงั้น
โอ้ย บอลตั้งรับนี่ว่ะ
ตั้งมาเรื่องบอลเรื่องเจ้าอ่ะ บอลอยู่กับพี่ใช่ผมนี่ เอา
เอา
รีบไป
เร็ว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 
โอ้ ไป โอ้ โอ้ยดูลูกเรียกกับเขาแล้ว
โอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
ดวงดีจริงทางนั้นนะ ยิงจนเข้า เอาไหมเอาไหม
เอาดีๆเนาะ เข้าไปเข้าไป
ฮะ เฮ้ย
เข้าไปเข้าไปเสียงหัวหน้าเบอร์หนึ่งเลยนะ
โอ้
ตามตาม
ลุยไป
ไม่ทันแล้ว
โอ้ย โอ้ยยังครับ นึกว่าท่านนายว่างันนะ
เจ็ดเบิร์ดเลย2-7 2-7
ท่านนายเรียนเรื่องว่างันนะ
ชัดเบิร์ดแล้ว
บ่ทันบ่ทันไง
ไอเห็นหน้าว่างลงกันนะ
เอาอย่า ไม่ทัน
ดูนี่เข้าไป
โอ้จ่อไม่เข้าเลยเจอ กองหลัง แม็กไกวกับวาราน
อุ้ย
โอ้โห
โอ้ย ลูกนี่ไหม
ลูกนี้ต้อง3 คะแนนนะ
ดูนี่
ให้3คะแนนได้ไหมเนี่ย
อาชีพงามเลย
สามก็ได้เลย
3-7 3-7
ลูกนี้ต่อกันถึงในประตูนะ
อ๋อทุก โอ้
โอ้โหบอลเล่เลยวะ
สวย สวยงามมากขนาด แล้วเพื่อน
ต่อบอลก็สวยยิงก็สวย
ใจเย็นดี
เรียบร้อยถอยหลังถอยหลังอย่างเดียว
ตัวเจอมีแล้ว
เขาเปิดดีลงแล้วนะ ตัวแต่น้อยกับเขาลงกันนะ โง่ประเด็นในแนวบ่เห็นบอล เหยียบไว้บังหลังมา นี่ กล้ายิงกล้าเล่น
ไอ้เพื่อน
เรียบร้อยใจเย็นใจเย็นเลี้ยงมาก่อนเลี้ยงมาก่อน
ตัวใจอ่อมตัวไหม
โอ้
โอ้ย ใจเย็นนะเพื่อนโอ้ย เมื่อพร้อมรับเร็ววะ
ผิวนี่สายของเขา เนี่ยมันติดสายของเขากัน
เขากาเปิดตัวเฮี้ยงลงกันนะ
ตายไปหลอกเลย
อุ้ยล้มขวางประตูไม่ได้นะ
จีเจ็ด
นี่มึงวะเบรกไว้เบรกไว้
ไปเกมขอเวลาหน่อยกัน
ยืนในกรอบเสียจุดโทษ
ว่าขอเวลาหน่อยหรอก เอาดี
ทะลุช่องเรียบร้อยสวย
ฮะ
หาจังหวะ
ไม่มีช่องว่างแล้ว
เรียบร้อยขึ้นไปเร็วสวยอุ้ยนิดเดียว ระวังระวัง ระวังเร็ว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 โอ้โห อย่าให้ไป
เฮ้ย โอ้ยโอกาสไหม
เราได้เราได้
ขอโทษขอโทษ เห็นโอกาสพลิกแผ่นพลิกเลยว่างั้นนะ ขอโทษรู้นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เย็นเย็น เดี๋ยวไปลงข้างหน้าเยี่ยมมาก
โอ้เสื้อสีม่วงกันนะเมื่อกี้มันก็ดูคนหักไว้โอ้ย
โอ้โห โทษโทษโทษแรงไป
ไม่ได้เผาด้วยนี่ เขายืนมาข้างนี่น้องเจ๊
เทอร์โบตันไหม
ก็ต้องหัวหน้าที่ม่วง
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่รู้ดีหรอ
เอาพี่ถอดให้เจเอา
หาจังหวะไหมเออ
แล้วมึงชวนโกงอีก
นี่
ฮะ พี่แบ๊
เรียบร้อยโอ้ย
กลางกลาง
ตบมา
เปิดไป
มามาดีเลย
ขอโทษขอโทษ
เร็ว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 
โทษโทษแรงแรง
นิดเดียวนิดเดียว
ถอยแล้วถอยแล้วพอแล้วเบรกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเขาจะเอาเฮาเฮ้ยเขาจะ มามาเลยนี่
เอาบอลนี้ขอโทษขอโทษกูสมราคาเผ็ดเลยว่ะมึงเนี่ย เอาดีเอาดีขอโทษมาแห้งเลยจริงๆ
เขาจะเอาเสาแห้งกว่าเฮานะ
เปิดเกมนะเปิดเกมเปิดหน้าตัก
ว้าย
นี่เปิดหน้าตักใช่ไหม
แปดสี่
แปดสี่แปดสี่
แบบผม
ขึ้นไปไอ้ลงเอง
มีปิดประตู
เออพี่เราขึ้นไป
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จัดการเอาลงไปโอ้โห หายใจด้วยทางนั้น
เดี๋ยวก็ยังรู้มาตอบนะ เก็บเทอร์โบในดับน้ำฟรีซีดอยู่
โอเคครับโอเคโอเค
โอ้ยในตัดเข้าเหมือนอะไร เดี๋ยวผมกดดูได้เครื่องใหม่ไอ้ฮีเตอร์คืออะไรด้วยนี่
อย่าเร็วมา
มาพี่บ้าน
จังเลย ล็อกไปก็ได้นี่
โอ้ยเร็วนิดเดียวนิดเดียวโอ้ย ระวังโอ้ถอย
เอานี่หลังได้
ดี
เปิดหลังมาวันนี้จังหวะเดียวลง ข้างหน้ามันตันมาลงอ่ะ
ที่แปดที่แปด
แต่ล่างมันทำงาน
เจ้าของบัวเด้อ
ใจเย็น ฮึบฮึบ
เขาเข้า
ฮึบเร็วเร็ว
จังหวะเดียว
ตันตัน ได้เยี่ยมนิดเดียว
ไปไปไป
นิดเดียว
ไปไป
เฮ้ยเร็ว
ยิง
ของไปก่อนของไปก่อน มาเข้ามา เข้ามา
ดูดิไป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 
ระวังยิงระวังยิงดู
ถอยไปถอยไป
ดูระวังล็อกอย่าให้ล็อก
ขอโทษขอโทษ
เนี่ยบ่เห็นนะอยู่นี่
ไอ้บ้าง
หัว
โทษครับพี่ไว้
ไอ้ไปยืนอยู่หลังเพื่อนเขาด้วย
ไปได้ หายใจได้ปะล่ะ
เดี๋ยว โอ้ย ไอ้บอลยอมแพ้แล้ว
โอ้ยตัว
ตัวนี้มัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
อุ้ย
ให้ออกให้ออก
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนสองคน
เฮ้ย
ไปดูเนี่ย โจโจ้แรงแรง
โอ้ย
เจ๊ก็ไปแรงเลยวะ ไอ้หูอยู่นี่ยิงเขาเลย
มันมืดไอ้วิสัยทัศน์เข้าพอดี ใบกล้วยบังมั้ง เข้า วิสัยทัศน์เยี่ยมเยี่ยมแล้ว
มือเผลอเห็นว่านี่
โอ้โหแบกหลังไหมผู้สมราคาเผ็ดเลย
หาแปดหาแปด พักก่อนปะ
อีกลูกหนึ่งครับ
ไม่พักแล้วจังหวะนี้
อีกลูกหนึ่ง
อีนุ่นพักก่อน
เอาอีกลูกนึงวะ
ช่วงทดเวลาแล้วนี่พัก
ไปไปไป
เอ้าเจ๊
เอ้
โอ้ยเจ๊เอ้ย
ยโอ้
มันเข้าไปไม่ได้เลยลูกนี่
เนี่ยไม่เห็น
มาเลย
ลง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 เผลอไปได้แล้วมัน
มามามา
ใจเย็นของก่อนของก่อน
มามา
เออ
หนึ่งคนไป
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปก่อนของตัวไปก่อน ดีมากให้ไป สวย จี้จี้จับก่อนโอ้ยโอ้ยนิดเดียว
รุดมาหันหัวหน้ายิงลง
โอ้ย ใหญ่บอลหลอดเดี๋ยวไงขึ้นมาหอน
โอ้รู้นี่ไหม
เดี๋ยว ขอกล้องมาหน่อยครับ
หาแปด
เอาดีๆรู้ไทย
ไม่ใช่ไว้โอ้เริ่ม
ยิงแบบงามดู
เอาเนี่ย
มีกำลังใจแน่
เลย
เลย
ไปล้วน
เดี๋ยวนี้
จังหวะเดียวละ
ถอยหลังอย่างเดียวถอยหลังอย่างเดียวถอยหลังก่อน
รู้ดีบ้าง
โอ้ เออส่งภาพส่งภาพ
พี่บอกดีวะ
เอาลง
ชนะแล้วพี่ชนะแล้ว ท่านบอกลูกท้ายแล้ว ถึงไหม
เมื่อกี้ลูกสุดท้ายลูกกัน เหลือเกมนึงเหลือเกมนึง
เอาเยี่ยมหนึ่ง